ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะจะมารีวิวเจ้า Commuter นะครับ ปี 09 นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดกันครับผมอ่ะไปดูกันเลย VIP เต็มระบบนะสีสันสวยงามนะครับ เครื่องเสียงลั่นๆนะ ไม่มีชนแน่นอนครับผมยางใหม่4เส้นนะ แผงประตูสวยๆแบบนี้เลยนะ ซอกมุมเดิมจ๋าครับน็อตเดิมไม่เคยขยับ เดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน เบาเพลงก่อน เดี๋ยวไปดูซอกมุมหน้ากัน นี่สวยบางเดิมครับผมริ้วรอยมีบ้างครับ ตามการใช้งานครับผม โดยรวมสวยครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนี่เป็นไงด้านหน้า ตัดหมอกล็อกโคครับผม นี่กระจังหน้าเวนจูรี่ครับผม ไปดูซอกมุมกัน สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบครับ อันนี้ใส่โช้คเข้าให้เข้าไปนะ พักนงพักน้ำสวยงามมอกอยู่ครบครับอินเตอร์สีสวย มีหม้อลมเบรกแถมให้อีกหนึ่งลูกครับผม ซอกมุมเดิมๆนะเส้นเดิมๆคมๆไม่มีชนครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เดิมจ๋าเดิมจ๋านะฮะ แถมพัดลมไฟฟ้าให้อีกหนึ่งตัวครับด้านหน้านะฮะ ทะเบียนอย่างหล่อครับนี่ ข้างหน้าสวยละไปดูด้านในกันบ้างนะ <coughs> นี่ครับ แผงประตูสวยงาม คอนโซลสวยไม่มีแตกหักครับ เท้าแขนมีไฟ หิ้งหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะ งามๆเลย เบาเสียงก่อน เบาเสียงก่อนนะครับ ปีนะจอ Android นะครับใหญ่ๆนะ นี่ภายในนะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับจอสไลด์24 นิ้วนะครับ สวยๆไปเลยนะนี่สีสันสวยนะเบาะ VIP 3 แถวนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ สวยๆนะ พื้นเพลินสวยงามนะครับ เหมือนเดิมครับมดเดินลื่นล้มหัวแตกหัวแตนเหมือนเดิมครับนี่เป็นไง ชัดไหมนี่ชัดๆเลย นะครับ บันไดไฟมีเรียบร้อยแล้วประตูดูดเรียบร้อยครับเปลี่ยนกระจกบานเรียบเป็นตัว14เรียบร้อยครับ ประตูดูดนะฮะ กรึบนะฮะเป็นไงครับประตูดูดเรียบร้อยครับผม สีสันได้บางครับไม่มีชนนะก็มีริ้วรอยบ้างนะฮะตามการใช้งานนะครับนิดๆหน่อยๆนะไม่มีเยอะนะฮะ ข้างหลังครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนี่ครับกาวนะ เม็ดอาร์คเดิมๆครับผม แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยครับผมหนาวๆไปเลยนะ นี่ เส้นสวยๆแบบนี้นะฮะสีเดิมๆเส้นเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คตรงนี้ก็ยังอยู่เห็นไหม อยู่ครบหมดนะฮะ ได้เดิมครับผมตู้ซับ12 นิ้วนะมากับ เครื่องเสียงลั่นๆเลยนะครับลำนี้นี่แผงซาวหลังนี่เป็นไง นี่นะฮะ ในที่มุมนี้ยังหล่อ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะฮะ ว่าลำนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะฮะท่านใดจะได้เอาไปครอบครองครับกับเจ้าคอมพิวเตอร์ปี 09 นะมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้ลำนี้นะฮะ สเกิร์ตท้ายเป็นของ NK นะฮะ ทับทิมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ มีดาบท้ายด้วยเห็นไหม ดาบท้ายนะแท้นะครับ มีกล้องมองหลังชัดๆเลยนะลำนี้นะฮะมองชัดเจนนะครับ ภายในหล่อจริงครับลำนี้นะฮะสวยๆเลยนะ อลังการไปเลยนะครับ สีสันโดยรวมโอเคครับผม ได้เดิมนะได้บางนะครับก็มีริ้วรอยบ้างเม็ดหินนิดๆหน่อยๆนะไม่เยอะนะฮะ สวยๆนี่ตัดเครื่องไว้นะฮะเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยวไปดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับ เครื่องยนต์นะ นำเหนอหน่อยนะไปดูกันครับผม แต่ผมเอ็นนี้ก่อน เป็น กาวตุ๊กแก เอ็น ซองไหนเลี่ยมๆครับ สวยๆเลยนะ ไปดูเครื่องยนต์กัน เรียวๆไปเลยครับ แห้งๆเนียนๆ แบบนี้เลย แบบเบิดใหม่นะครับ ไม่มีไอ ไม่มีไอไม่พ่นไม่ดัน นะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มไม่มีหยดไม่มีย้อยครับ สวยๆแบบนี้เลยเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวผมเล่นมายากลให้ดูก่อน นั่นเป็นไงเงียบปิดเลยเป็นไง ก็ประมาณนี้นะฮะเครื่องยนต์นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 เดือนเต็มหรือ 10,000 กิโลครับผมนะครับ มาดูกันนะว่าท่านนี้ ลำนี้นะครับจะได้ไปอยู่กับท่านใดนะครับจังหวัดใดนะ ปี 09 นะครับ VIP เต็มระบบนะครับ แอร์หลังไมโครบัสนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เบาะสวยทุกแถวนะฮะ สวยทุกแถวจริงนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ เพลินๆสวยนะรถสวยพร้อมใช้นะครับ เอาไปขนเงินขนทองกันได้เลยนะครับ นี่ดูนี่นะ รอไปเลยครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับสำหรับที่นี่นะครับจองเงินได้รถนะครับจองลมได้ลมนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาที่จับต้องได้นะครับ อย่าต่อรองผมมากนะราคา ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับปีนี้นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ เลี่ยมๆเลยนะเนี่ย อ่ะนี่เป็นไงครับชัดไหมอ่ะเลี่ยมๆเลยนะครับนั่น อันนั้นเป็นเงานะไม่ใช่สีคนละสีนะครับเป็นเงาประตูนะเดี๋ยวปิดให้ดู เดี๋ยวว่าเป็นรถคนละสีเปล่าไม่ครับเนียนๆนะดูได้เลยครับ ไม่ผิดไม่เพี้ยนครับสีนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับนี่นะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะฮะกระจกบานเรียบรอบคันนะฮะ ฝั่งนู้นก็บานสไลด์จะใส่เป็นของปี14เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่ซื้อรถชนมาขายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ป้ายเหลืองไม่ซื้อนะฮะจะเล่นแต่ป้ายฟ้าแท้นะฮะ นี่ดูมุมนี้สักก่อนเป็นไง โอ้โห อลังการจัดนะฮะ ไฟวิบวับวิบวับไปนะฮะ นี่ด้านหน้านะ ก็สนใจก็ อย่างที่บอกครับรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้รู้งี้จองไว้ก็ดีแล้วนะนี่ประมาณนี้นะครับรถนะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันนะครับว่าดังดีไหมนะฮะ เปลี่ยนเพลงก่อน นะครับ สวยจริงนะครับนี่นะ มุมนี้มุมไหนก็สวยครับรถสวยอะครับได้ทุกมุมนะฮะถ่ายได้ทุกเวลาด้วยนะครับ ไม่ต้องรอเวลาว่าเวลานี้สีแสงสวยนะฮะนี่เอาเวลานี้เลยเลียวๆกันไปเลยนะครับ ไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันครับผม เป็นไงครับเสียงเครื่องเสียงลั่นๆจัดนะ เป็นไงครับ เครื่องเสียงลั่นๆนะ จะเอาถึงถนนเลยนะเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เครื่องเสียงนะฮะ สีสวยบางเดิมมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เป็นรถมือสองไม่ใช่มือหนึ่งนะฮะ ต้องมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ กับราคาที่เล้าใจเล้าใจเครื่องยนต์เรารับประกันให้ด้วยนะฮะ เนี่ยหล่อๆไปเลยอ่ะ นะ หล่อๆเลี่ยมๆไปเลยฮะ หล่อจริงนะ นี่จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนเนาะนะลำนี้นะครับ ปี 09 นะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิด มือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะช่อง YouTube นะครับ ช่องเบียร์รถบ้าน 99 เจริญยนต์นะฮะ เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะ ในการหารถสวยๆป้ายฟ้าแท้กำเนิดมาขายให้พ่อแม่พี่น้องแบบนี้แบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะฮะ สำหรับคันนี้นะฮะจองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับ หล่อๆเลยสวยๆไปเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณครับ